มันแค่นั้นพอเลย
นี่นะครับ เป็นวิธีทอดไข่ชะอมนะครับ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเสร็จแล้ว ดูครับนี่ครับกระทะแบบเซอร์ๆครับ กระทะบ้านๆ
ตอนนี้อยู่ในป่าหิมพานต์ครับส่องไฟด้วย
ดูนะครับ ไข่จ่อลอยไม่เราอยู่ที่ไฟครับผม อันนี้ดูวัตถุดิบครับวัตถุดิบแกงไก่นะครับนี่กะเพราครับกะเพราต้องใช้แบบนี้ครับ กะเพราต้องใช้แบบนี้กะเพราต้องใช้แบบนี้นะครับจำไว้นะครับ เอาใบเล็กๆครับสวยๆหอมๆ
เอาป่าครับ ขึ้นมานั่งครับ
ตั้งกระทะให้ดีครับ มันเริ่มร้อนแล้วครับน้ำมันเดือดแล้วตอนนี้มันเดือดครับ อันนี้เป็นการคลึงเคลียร์น้ำมันนะเขาคลึงน้ำมันให้ ใส
เอาก็ให้ขยี้ตอนทอดไข่แกง
ยี่เอาออก กระทะไม่แห้งนะครับไม่มีน้ำ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงครับ
อันนี้ทอดปลาอยู่ครับเสียง ตาตะหลิวครับ
ตาหลิว
เพิ่งว่าไข่ได้ด้วย
ฮะ
ไข่ปลา
อะไรอ่ะ เอาเลย
ถูกเปล่า
เป็นการเคลียร์น้ำมันตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว เมนูวันนี้นะครับอ้าวเริ่มทอดแล้วครับเป็นแพนะครับเป็นแพเราไม่ใช้เป็นแบบ เราไม่ใช้แบบเป็นกระวักไม่ทีละทีเดียวเป็นแพนะครับ เราทีทอดทีละแพทีละแพครับ ทอดแบบไม่ขี้เกียจครับนี้ไม่ขี้เกียจครับ ครับกระทะหนึ่งก็ใส่4แพ3แพ4แพครับ เดี๋ยวท่านจะได้รสชาติอรรถรสของไข่ชะอมที่แท้จริง
ไข่ อมมันน้อยไปหน่อยเว้ย
ครับดูครับดูครับ ตอนนี้มืดครับอาจจะดูเริ่มหน่อยแต่นี้เริ่มสว่างครับเพราะมีไฟ ดูนะครับดูนะครับดูวิธีการทอดนะครับนี่ครับ มีการตัดให้เป็นแผ่น้อยๆน้อยครับเพื่อคำเป็นคำๆก็อร่อยครับ
ไฟมันอ่อนไงวะ นั่นอ่อนพอ กินน้ำมันเนี่ยนะ
เอาละครับกลับแล้วครับ เป็นไงครับสวยไหมครับสวยไหมพี่น้อง ดูได้พี่น้องดูได้ครับ ผมไม่ได้ ว่าอร่อยใครว่าดีก็ดีไปครับแต่ผม ทำแบบนี้ครับอร่อยครับ
ทำอะไรไม่ค่อยถูกครับรอสักกึ๊บก่อนครับมือ ผมทำ
หา
งงๆอยู่ครับ
เหลือ11ตัวครับ โดดลงมาในกระทะ โดดลงมาในแก้ว
คลิปนี้คลิปแรกครับยังไม่ได้ทำอะไรมากมายคลิปนี้คลิปแรกครับเพิ่งลงมือทำนะครับจะลงให้ดูต่อไปครับจะมีอะไรพี่ก็ติดตามชมมาได้ครับห้ามด่านะครับ
ด่าได้ อย่าให้ดี
ติชมได้ครับ
ยังครับ ยังเขียวอยู่ครับ
เอาลองหน่อยครับมือทอดมาจากนู่นนะครับ เอ๊ะสวัสดไปไหนวะเนี่ย
ไปเข้า
รถชัด
เฮ้ยมาวะ
สวน รถเสือสวน ไม่ใช่หรอวะไอ้เก่งเนี่ย เรามีหมาประจำโรงพักครับชื่ออีแจครับ ใครเข้ามารู้ครับ
ไม่พอ
เห็นครับพี่น้องไข่ยมเป็นไงครับสวยไหมครับสวยไหมครับ ดูได้ครับพี่น้องดูได้ครับ
ขนมพัดไงวะ
เพจใหม่ดาบอ้วนชวนหิวครับ
พวกชวนแดก
ดาบอ้วนชวนแดกครับ ลูกน้องหม่อมถนัดแดกครับ
ถนัดชิม แก๊สมันแหลงทางโน้นนะ ใส่น้ำปลายังอ่ะ
ใส่แล้ว ไข่ยมเราจะใส่น้ำปลาอย่างเดียวเรามีน้ำปลาอย่างเดียวไข่ชม
เค็มไหมครับ
มี3อย่างครับ
ชิม
ชูรสไม่ใส่ครับชูรสไม่ใส่ครับ
อ๋อดกด้วยหอนทอดในหม้อเลย
ฮะ
พอหมด แกงส้มมะละกอ นี่ มีแกงส้มมะละกอ
เอาลูกง่วงนอน
เอาเร็ว
ไม่เอาโสมมาลองเป็ดตรงเป็ดนะ
หมดแล้วอ่ะต้ม
โอ้โห
อะไรอีก เว้ย
โอ้ย
อ้าวหนึ่งกระทะเสร็จแล้วครับนี่ครับ นี่ครับหนึ่งกระทะครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับนี่ครับหนึ่งกระทะ เสร็จแล้วครับนี่ครับดูครับ พี่น้องดูนะครับดูนะครับนี่ครับไข่ชะอม เสร็จแล้วครับนี่ครับ กระทะใหม่ลงแล้วกระทะใหม่ครับนี่ครับแบบไม่ขี้เกียจครับ
บอกว่าโอ้ ท้าสองอะ
ขอกัน